แต่เราอยากจะถามท่านเฉยๆว่าระหว่างที่พวกเขามาสร้างเนี่ยเรายืนดูหรือว่าเรารู้อยู่แล้วหรือว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยหรือเปล่าอีตึก8ชั้นกว่ามันจะสร้างขึ้นได้เนี่ยมันต้องตั้งเสาเข็มวางเสาเข็มตอนที่มันปักเสาเข็มเนี่ยท่านไม่รู้เหรอคะไม่มีใครลาดตระเวนแถวนั้นเหรอคะว่ามันปักเสาเข็มอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเราไม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรารู้อยู่แล้วเราปล่อยให้มันสร้างนี่คือสิ่งที่คาใจคนไทยมาก ล่าสุด ค่ะมาตามด้วยข่าวชายแดนไทยกัมพูชาถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกเบื่อข่าวไทยกัมพูชาเพราะว่ามันไม่คืบหน้าคืบหลังไปถึงไหนเลยไอเราก็มัวแต่เป็นนะคะกฎบัตรสหประชาชาติและไอเราก็มัวแต่เป็นนะคะมาอารีไอเราก็มัวแต่เป็นนะคะแคร์กับประเทศทั้งหมดในประเทศนี้แคร์ทุกประเทศทั่วโลกแต่ไม่แคร์อย่างเดียวคือไม่แคร์ประชาชนไทย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอีตุ้งติ้งสดิ้งสีรัฐบาลรักษาการคุณพี่ภูมิธรรมแล้วก็แม้กระทั่งตอนนี้นะคะมาถึงรัฐบาลใหม่แล้วยังไม่ได้ยินน้ำเรียงเสียงปากจากการแถลงนโยบายต่อสภาแต่เบื้องต้นได้ยินน้ำเรียงเสียงปากจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ไปสะดุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตอนที่ไปไหว้ศาลหลักเมืองอะ คนก็ไม่ค่อยประทับจิตประทับใจเท่าไหร่ว่ารัฐบาลใหม่จะเอาเรื่องกัมพูชาอยู่หมัดไหมวะนะคะแล้วก็มีข้อสงสัยเต็มไปหมดแต่อย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกามองว่าควรจะรอการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อน แต่ขณะเดียวกัน คุณพี่น้องทุกคนวันนี้นะคะแม่ทัพในกองสี่เหล่าทัพทัพบกทัพเรือทัพอากาศ แล้วก็ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดสี่เหล่าทัพ ทัพบกทัพเรืออากาศรวมทั้งตำรวจด้วยเนาะ เขาได้มีการแถลงข่าวบอกว่า เขาจะมีการปิดด่านไปตลอดจนกว่าประเทศกัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยจึงจะมีการเปิดด่านตอนนี้กรณีของการปิดด่าน ได้มีการแถลงต่อประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าโฆษกของกองทัพทั้งหมด ทัพบกทัพเรืออากาศตำรวจแถลงข่าวแล้วนะคะว่า4เหล่าทัพนะคะ4เหล่าทัพรวมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยนะคะ จะมีการทำการปิดด่าน อย่างถาวรวงจนกว่าที่ ประเทศกัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามประเทศไทยค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นการลดแรงเสียดทานเสียงกล่นเสียงด่าจากประชาชนหรือไม่เป็นทำเพื่อประเพณีพิธีแค่นั้นหรือไม่หรือว่าทำเพื่อรอนโยบายที่แท้จริงจากรัฐบาลนะคะอนุทินชาญวีหรือไม่อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบแต่กองทัพได้มีการประกาศในวันนี้นะคะล่าสุดอัปเดตกองทัพประกาศในวันนี้ว่า จะ ปิดชายแดนปิดด่านไปก่อนจนกว่าภัยคุกคามจากประเทศเขมรจะหมดไป เขาประกาศมาเองนะคะดร.มัลลิกาไม่ได้เต้าข่าวเขาประกาศมาเองค่ะเขาประกาศมาเองว่าเขาขอปิดด่านไปก่อนจนกว่าภัยคุกคามจะหายไปซึ่งภัยคุกคามหมายถึงอะไรอย่างไรหมายถึงผู้รุกรานซึ่งคือเขมรหรือไม่หรือหมายถึงพวกทหารแก่ในประเทศไทยที่เกษียณอายุราชการไปแล้วปรากฏว่าไปมีอะไร something wrong อยู่ที่ประเทศเขมรหรือไม่อันนี้เราไม่รู้ว่าภัยคุกคามคืออะไรแต่เขาเรียกประโยคนั้นว่าภัยคุกคาม เขาบอกว่าจะปิดด่านไปจนกว่าภัยคุกคามจะหมดไป ในฐานะที่ดร.มัลลิกาเป็นนะคะผู้บริหารระดับต้นของประเทศมาทั้งหมด3นายกรัฐมนตรีดร.มัลลิกาขออนุญาตใช้ประสบการณ์ความรู้และก็ความรู้สึกความเซนส์ของดร.มัลลิกาบอกกับทุกคนว่ากรณีที่เขาพูดว่าภัยคุกคามนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเขมรเท่านั้น แต่มันหมายถึงคนไทยขายชาติด้วย มันจะไม่หมายถึงเขมรเท่านั้นหรอกภัยคุกคามเนี่ยแต่มันหมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงไอ้พวกคนไทยขายชาติด้วยภัยคุกคามอ่ะ เข้าใจยังภัยคุกคามของประเทศไทยมันหมายถึงทั้งเขมรและหมายถึงคนไทยขายชาติ นะคะดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะกองทัพ4เหล่าทัพได้ออกมาประกาศแล้วนะคะทำไมล่ะ4เหล่าทัพเขารับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับกฎอัยการศึกที่เคยประกาศออกไปก่อนหน้านี้และอัยการศึกนั้นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่แม่ทัพภาคที่2ดูแลในพื้นที่ของประมาณ 3-4-5 จังหวัดทางตอนบนแล้วอีกประมาณ 2-3 จังหวัดในตอนล่างก็ดูแลโดยแม่ทัพภาคที่1และตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่เขตของแม่ทัพภาคที่1ส่วนแม่ทัพภาคที่1คนเก่าหน้าช้อนนั่นน่ะเขาได้ขึ้นไปเป็นเสนาธิการข้างบนแล้วแปลว่าประมาณ1ตุลาเขาจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่อยู่แล้วแต่เขาถูกยกระดับเลเวลขึ้นไปประดับยศประดับบ้างบาไหลอยู่นะคะตำแหน่งขึ้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็น standby เพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นผู้บัญชาการทหารบกตัวจริงในอนาคตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันก็เลยมีท่านผู้บัญชาการทหารภาคที่1คนใหม่มา standby แล้วคนใหม่นั้นเนี่ยตอนนี้ก็ทำงานอยู่และขณะเดียวกันเดี๋ยววันที่1ตุลาคมนี้เขาก็จะต้องแบบเต็ม steam ค่ะทุกคน ตามนั้นนะคะเต็ม steam เต็ม steam โอเคอันนี้จบไปเนาะเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะทุกคนเล่าให้ฟังสั้นๆว่าเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยเขมรมันอยู่ประมาณนี้ก่อนมันอยู่ประมาณนี้นะคะ ล่าสุดนะคะปรากฏว่านะคะทางทหารเรือออกมาแถลงข่าวล่าสุดบอกว่าในพื้นที่นะคะที่มีการรุกล้ำอธิปไตยประเทศไทยอยู่ตรงจุดของจังหวัดตราด คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าลุกล้ำมาตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไงดิฉันก็จับประเด็นไม่ค่อยได้แต่สิ่งเดียวที่ฉันจับประเด็นนะคะที่บรรดาพวก เสนาธิการอะไรสักอย่างหนึ่งของกองทัพเรือซึ่งเป็นฝ่ายนาวิกโยธินซึ่งมารับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะเขาออกมาแถลงข่าวเขาบอกว่าณบัดนี้มันมีนะคะตึกซึ่งสร้างเป็นคาสิโนนะคะซึ่งมีถนนจากประเทศกัมพูชานะคะสร้างมาจอดตรงคาสิโนและถนนจากนะคะประเทศไทยจังหวัดตราดแล้วก็บรรดาพวกหอการค้าหอการควงอะไรต่างๆพยายามผลักดันนะคะในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาสร้างถนนออกจากนะคะจังหวัดตราดเนี่ยออกไปเชื่อมกันกับคาสิโนที่สร้างขึ้น มึงสร้างคาสิโนที่ประเทศเขมรแต่ว่า ใช้งบ จากภาษีประชาชนชาวไทยสร้างถนนเชื่อมเข้าไปโดยไปจอดอยู่ที่คาสิโนมึงลองนึกดูก็แล้วกันกูก็ไม่แน่ใจว่ามันทำขึ้นในสมัยไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปเจาะข่าวอยู่นิดนึงแต่ว่าทหารเรือที่แถลงข่าวในวันนี้เขาไม่ได้ประกาศว่ามันสร้างถนนขึ้นเนี่ยตอนเวลาไหนตอนรัฐบาลใดเดี๋ยวเราก็อเมริกาขออนุญาตไปสืบเสาะเจาะข่าววันพรุ่งนี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าถนนนั้นมันสร้างตั้งแต่ตอนไหนวะแล้วหอการค้าการควงจังหวัดตราดแล้วรวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดตราดทำไมมันพยายามในการที่จะให้มีการเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านมันเกี่ยวข้องกับคาสิโนแห่งนี้ที่มันมีการเปิดขึ้นที่จังหวัดตราดหรือเปล่าวะ อ่ะสรุปเลยก็คือว่าปรากฏ บรรดาพวกทหารเรือเขาออกมาแถลงข่าวในวันนี้บอกว่าตึกที่มีการสร้างขึ้นที่จังหวัดตราดอยู่ที่อำเภออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นการสร้างโดยค่อมมาที่ อธิปไตยประเทศไทยในตารางวาตารางเมตร1:50,000จริงๆ ทหารเรือได้มีการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแล้วก็ตรงจุดนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาโดยเอกชนร่วมทุนกับทุนจีนทุนเจ้าอะไรก็ไม่แล้วแต่ปรากฏว่าได้สร้างค่อมผืนแผ่นดินไทยและก็ได้มีการทำหนังสือประท้วงโดยทางการไทยทั้งทหารแล้วก็ทางจังหวัดตราดได้นำหนังสือประท้วงแล้ว เราได้ทำการประท้วงไปแล้ว ซึ่งการประท้วงนั้นก็เป็นการประท้วงเช่นเดียวกันกับที่เราเคยประท้วงทุกๆเรื่องไปประมาณ640ฉบับ ปัจจุบันประท้วงเป็นฉบับที่700 800ซึ่งพวกคดีนะมันก็บอกว่ากระดาษเนี่ยมันอ่านไม่รู้เรื่องมันก็เลย สร้างไปเรื่อยๆต่อให้ประเทศไทยจะประท้วงด้วยเอกสารด้วยกระดาษนะเป็นเสือกระดาษแค่ไหนก็ตามแต่ก็ประท้วงไปเถอะแต่เขมรมันบอกว่ากูไม่สนใจแล้วจีนเทาที่มันสร้างบ่อนการพนันที่อยู่ตรงตะเข็บนั้นมันบอกว่ามันจ่ายแปะเจี๊ยะให้กับต่างๆไปหมดแล้วไม่รู้จ่ายให้กับใครบ้างมันไม่ได้บอกแต่ขณะเดียวกันมันบอกว่ามึงก็ประท้วงไปเถอะแต่ว่ากูก็คาไปแล้วกูก็สร้างจนเสร็จมึงนึกดูก็แล้วกันเราเขียนหนังสือประท้วงประท้วงประท้วงเป็นฉบับที่เท่าไหร่แต่มันก็ยังสร้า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 งมันเอาอะไรมามั่นใจว่ามันสร้างแล้วมันจะได้ใช้หือ สรุปแล้วก็คือตอนนี้มันก็สร้างขึ้นแล้วค่ะถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาละบุยเนี่ยไปวางตรงจุดนั้นแล้วก็ตุลึงบึ้งตุลึงบึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่ปรากฏประเทศไทยไม่ใช่ประเทศจีนและประเทศไทยก็ไม่ใช่ประเทศกัมพูชาเราก็เลยไม่ได้ใจร้ายโหดเหี้ยม นะคะเพราะว่าเขาขนาดลุกอธิปไตยเรามาแล้วปรากฏว่าทหารเรือบอกว่าอ๋อ ได้ทำหนังสือประท้วงแล้ว จังหวัดตราดเนี่ยเป็นพื้นที่เขตทหารเรือเป็นคนดูแล ทหารเรือมาแล้ว ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านจะว่าอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บัญชาการทหารเรือคนเก่าคนใหม่คนปัจจุบันหรือคนไหนก็ตามแต่ดิฉันเนี่ยอยากจะถามว่า จังหวัดตราดเนี่ยหนักข้อกว่าใครเขานะคะตอนนี้ตอนแรกก็นึกว่าจังหวัดสระแก้วอย่างเดียวตอนแรกก็นึกว่าจังหวัดจันทบุรีอย่างเดียวปรากฏตอนนี้เป็นจังหวัดตราดด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือเขาบอกว่า อ๋อบ่อนการพนันที่สร้างขึ้นเนี่ยมันค่อมมาที่แผนที่ประเทศไทยจริงๆมันค่อมมาจริงๆค่อมมาจริงๆแล้วอย่างไรล่ะคะ เมื่อมันค่อมมาจริงๆแล้วยังไงอะคะ คือเมื่อมันค่อมมาแล้วจริงๆอะแล้วยังไงอะแล้วท่านจะทำยังไงอะคะคำถามคือรู้แล้วค่ะว่ามันค่อมเขารู้กันทั้งโลกแล้วค่ะแล้วกองทัพเรือจะทำยังไงอะคะ คำถามก็คือประชาชนชาวไทยชาวตราดชาวต่างๆทั่วโลกอะฝรั่งมังค่าเมียฝรั่งที่สวีเดนก็รู้ค่ะ รู้ว่ามันค่อม มันสร้างค่อมมาที่เขตแผ่นดินไทย แล้วท่านก็ประกาศออกมาเต็มสองปากของท่านว่า มันค่อมเข้ามาจริงๆ แล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะคะท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็ปล่อยให้มันค่อมอยู่อย่างนั้นจะค่อมไปอีกกี่ปีจะค่อมไปอีกกี่ชาติจะค่อมจนกว่าท่านจะเกษียณราชการหรือว่าจะค่อมจนกระทั่งเมียท่านจะคลอดลูกอีกคนนึงหรือว่าจะค่อมไปถึงไหนท่านคิดว่าผู้บัญชาการทหารเรือจะปล่อยให้มันค่อมไปถึงไหนอะคะ คำถามจากประชาชนชาวไทยค่ะไม่ใช่คำถามจากอินฟูอย่างดร.มัลลิกาคำถามจากประชาชนชาวไทยก็คือว่าท่านเนี่ยเงียบกันมานานแล้วนะคะณเวลานี้เนี่ยเมื่อท่านรู้ว่ามันค่อมมาแผ่นดินไทย ท่านจะปล่อยให้มันค่อมอย่างนั้นไปอีกกี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีหรือว่าจะค่อมจนกว่าท่านจะเกษียณราชการ ท่านจะปล่อยให้มันค่อม ไปอีกนานแค่ไหนนี่คือคำถามจากประชาชนไทย กาสิโนเขมรรุกพื้นที่ไทยรอเจรจาเพื่อทุบทิ้งนี่เป็นคำพูดของท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ได้มีการออกมาชี้แจงในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการทหารเรือ โดยบอกว่า มีตึกสีขาวๆที่เป็นตึกประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 ชั้นนั้นกาสิโนของประเทศเขมรมันล้ำพื้นที่ประเทศไทยจริงตอนนี้ทำไมคะท่านรอเจรจาเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะทุบทิ้งและก็เพื่อที่จะรื้อบางส่วนย้ำว่าจะไม่มีการเปิดด่านท่านพูดก็แข็งขันดีค่ะ หลังจากที่ไม่มีรัฐบาลแพทองทุยเนี่ยพวกท่านก็ดูขมีขมันดูแข็งขันค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ดิฉันอยากจะทราบแค่นั้นเองค่ะ ว่าท่านเนี่ย รอเจรจาไปหาพระแสงขอหอกอะไรในเมื่อมันลุกแล้วอะค่ะ คือมันไม่ได้เพิ่งสร้างนะคะท่าน ตึกขนาดนี้อะมันสร้างมาเป็นปีๆแล้ว แต่ปีที่แล้วท่านอยู่ที่ไหนอะคะช่วงระหว่างประมาณ6 เดือนที่แล้วระหว่างที่มันสร้าง ถนนเข้าไปประมาณปี2 ปีเนี่ยท่านอยู่ที่ไหนอะคะ และขณะเดียวกันเนี่ย บรรดาพวกเศษหินเศษอิฐเศษปูนเศษทรายพวกนี้มันก็ขนไปจากประเทศไทย มันสร้างใช้เวลาประมาณปี2 ปีแล้วช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาท่านอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าจะโจมตีท่านผู้บัญชาการทหารกองพันที่ไหนไม่ได้จะโจมตีท่านผู้บัญชาการทหารรงทหารเรือทหารบกทหารแบกอะไรเลยนะคะแต่ดิฉันสงสัยเฉยๆว่าอีตึก8 ชั้นกว่ามันจะสร้างขึ้นได้เนี่ยมันต้องตั้งเสาเข็มวางเสาเข็มตอนที่มันปักเสาเข็มเนี่ยท่านไม่รู้เหรอคะไม่มีใครลาดตระเวนแถวนั้นเหรอคะว่ามันปักเสาเข็มอยู่บนผืนแผ่นดินไทย แล้วท่านก็ไม่ได้ลาดตระเวนท่านไม่ได้รู้เหรอคะว่าระหว่างที่มันขนอิฐขนหินขนทรายเข้าไปเนี่ยมันขนไปจากประเทศมันหรือขนไปจากประเทศเราปูนซีเมนต์ทั้งหลายที่มันขนไปขนจากประเทศไทยหรือว่าขนจากประเทศมัน ข้อที่3คือน้ำดินอากาศไฟที่ขนเข้าไปเนี่ยท่านเนี่ยนะคะลูกน้องของท่านเนี่ยได้มองมันดูตาปริบๆหรือว่าท่านเนี่ยได้ไปเนี่ยนะคะยืนชมวิวทิวทัศน์เฉยๆหรือว่าอะไรคือประชาชนสงสัยมากๆจริงๆท่านอันนี้ไม่ใช่ว่าจะโจมตีท่านนะแต่ว่าประชาชนเขาสงสัย เมื่อท่านรู้ว่ามันเป็นบ่อนคาสิโนของเขมร แล้วรู้ด้วยว่ารุกที่ประเทศไทยดิฉันอยากทราบเหตุผลว่ามันอาจจะเหมือนประชาชนจำนวนหนึ่งหรือเปล่า ที่ ไม่ได้ดูแผนที่จึงไม่รู้ว่าคาสิโนที่ตั้ง ตกลงเนี่ยมันสร้างขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยหรือบนผืนแผ่นดินเขมร เราไม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรารู้อยู่แล้วเราปล่อยให้มันสร้างนี่คือสิ่งที่คาใจคนไทยมาก หรือว่ามีอะไรมาบังตาพวกท่านหรือไม่นี่ก็เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนไทยอยากจะฝากคำถามมาให้พวกท่านทั้งหลายได้แถลงข่าวแล้วก็ตอบ ทหารทุกเหล่าทัพประกาศปิดด่านคำถามก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ท่านกระปิดกระเปิดเราเข้าใจได้ว่าเป็นเพราะรัฐบาลแพทองทุยแล้วเราก็ด่าอีแพทองทุยจน มันอีลุ่ยฉุยแฉกไปละ วันนี้เนี่ย ถามจริงๆเลยคือ ที่มันสร้างมาแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ย ประมาณกี่จุด17จุด18จุดเนี่ย กี่ตึกก็ตามแต่เนี่ย คือ เรามีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนถูกไหมเรามีผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการความมั่นคงภายในในจังหวัดประจำจังหวัดต่างๆตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัด ศรีสะเกษ จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดนะคะสุรินทร์จังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมด7จังหวัดในเขตตะเข็บชายแดนเขมรถูกต้องไหมคะแต่เราอยากจะถามท่านเฉยๆว่า ระหว่างที่พวกเขามาสร้างเนี่ยเรายืนดูหรือว่าเรารู้อยู่แล้วหรือว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยหรือเปล่า เราอยากรู้แค่นี้เอง เราไม่ได้อยากรู้เรื่องอื่นส่วนท่านจะแจงยังไงก็แจงมาล่าสุดแม้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือจะชี้แจงบอกว่ากาสิโนเขมรที่ล้ำพื้นที่ประเทศไทยณเวลานี้ทราบแล้วแล้วจะรอเจรจาเพื่อที่จะทุบทิ้ง รอเจรจาเพื่อที่จะทุบทิ้ง การเจรจาเนี่ย เพื่อที่จะทุบทิ้งเนี่ย มันแปลว่าอะไรคะแปลว่าท่านจะให้เขาทุบเองหรือว่าท่านเนี่ยจะเอารถตักของท่านไปทุบทิ้งเอง ถ้ารอเจรจาเพื่อให้เขามาทุบเขาจะทุบเหรอคะท่าน เขาจะทุบเหรอ เขาจะทุบเหรอท่าน ก็ในเมื่อมันเป็นสิ่ง ปลักหักพังที่มันสร้างขึ้นแล้วค่อมแผ่นดินไทยและมันไม่ใช่ของคนไทย แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ที่จะอนุญาตให้สร้างได้เพราะว่าอะไรประเทศไทยไม่มีบ่อนคาสิโนที่จะสามารถสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นบ่อนคาสิโนได้เมื่อมันเป็นใบอนุญาตของเขมรเพื่อที่จะสร้างบ่อนคาสิโนแปลว่าไอ้ที่สร้างมานั้นน่ะมันลุกล้ำแผ่นดินไทย เราก็ใช้ รถเกรดของเราเนี่ยรถตักของเราเนี่ยไปไถฐานมันสิคะเราก็ต้องคว่ำมันแล้วค่ะเราจะปล่อยให้มันตั้งเป็นแบบตอตะโกอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นแบบ จิตวิญญาณของประเทศเขมรเพื่อที่จะแบบเหมือนแบบว่าสังเวยให้กับความอ่อนแอของประเทศไทยไม่ได้ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ตรงจุดนั้นถ้าเกิดทหารเรือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้ทหารอากาศไปวางไข่ ต้องให้ทหารอากาศไปวางไข่นะ สวัสดีทุกคน การเจรจาของเราเนี่ยเจรจามาไม่รู้กี่วรรคกี่เวรแล้วเจรจามาไม่รู้กี่รัฐบาลแล้วเจรจาโดยเอกสารอย่างเป็นทางการมาไม่รู้กี่อย่างแล้ว ท่านรู้ไหมคะ ถ้านักการเมืองคนไหนเนี่ย ไม่บลีฟให้ท่านทราบถ้ากระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีคนใดปลัดคนใดของกระทรวงการต่างประเทศไม่บลีฟให้ท่านทราบ ดร.มัลลิกาจะบลีฟให้ท่านทราบว่า สหประชาชาติเนี่ยเป็นองค์กรแรกที่ประเทศเขมรเนี่ยมันเอาเรื่องปัญหาระหว่างชายแดนไทยกับมันเนี่ยไปขึ้นสหประชาชาติแต่ปรากฏว่า UN สหประชาชาติเนี่ยเขาก็ ประกาศออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคุณสองคน ไม่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาในแผนในวาระของสหประชาชาติให้คุณไปตกลงกันเองเถอะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าขนาดสหประชาชาติยังบอกให้เรากับเขมรไปคุยกันเองดังนั้นประเทศทุกประเทศที่เข้ามาเสือกจึงไม่สามารถเสือกได้แล้ว แต่เราต่างหากรัฐบาลเราต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ ส่วนรัฐบาลนี้เดี๋ยวต้องรอดูการแถลงนโยบายต่อสภาแต่ว่าราชการไทยเรา คือไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายเรือทั้งหลายสี่เหล่าทัพ พวกคุณต่างหากล่ะ ที่เป็นคน ยักแย่ยักยันไม่เด็ดขาด ยักแย่ยักยันไม่เด็ดขาดณเวลานี้เนี่ยไม่มีรัฐบาลคนไหนมาครอบกระบาลหัวพวกเราไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเก่าไม่มีอำนาจแล้วรัฐบาลใหม่ระหว่างนี้ยังไม่มีอำนาจ เรามิจำเป็นจะต้องรอรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อสภา แต่แม่ทัพนายกองทั้งหลายมีรัฐธรรมนูญเป็นเจ้านาย และขณะเดียวกันแม่ทัพนายกองทั้งหลาย มีอัยการศึกเป็นเจ้านายเป็นแผนปฏิบัติ ถ้าเกิดพวกคุณเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติแต่กลับรอนโยบายจากรัฐบาลเสียหนูชาญวี ขณะเดียวกันรัฐบาลเสียหนูชาญวี ก็รอแผนปฏิบัติจากพวกคุณเหมือนกันกับรัฐบาลรักษาการของคุณหนูแพทองธารก็รอแผนปฏิบัติจากพวกคุณเพียงแต่ดันไปแทรกแซงนิดหน่อย แต่รัฐบาลเสียหนูประกาศว่าจะไม่แทรกแซงจนถึงขั้นตั้งทหาร2 คนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เพื่อการปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดคำถามก็คือว่าในเมื่อตอนนี้ ทั้ง4เหล่าทัพมีอัยการศึก และมีผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนบัญชาการอัยการศึกนั้น และแม่ทัพอากาศกับแม่ทัพเรือก็ได้มอบให้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนบัญชาการอัยการศึกเหล่านั้น คำถามจากประชาชนและดร.มัลลิกาคือว่า สรุปแล้วอัยการศึกที่ประกาศมันยังใช้ได้ไหมและสรุปแล้วผู้บัญชาการทหารบกที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตกลงเนี่ยมีสมรรถนะที่จะไปใช้การได้ไหมในเรื่องเกี่ยวกับรบทัพจับศึก และขณะเดียวกัน นะ การที่จะต้องบัญชาการในการที่จะเอาแผ่นดินไทยคืนมาไม่ว่าจะเป็น ปราสาทตาควาย บ้านหนองจานและพื้นที่จังหวัดตราดอีกหลายจุดที่มีการสร้างบ่อนค่อมมาที่แผ่นดินไทยตรงจุดนี้ท่านจะต้องรออนุทินชาญวีหรือท่านจะปฏิบัติตามอัยการศึกและตามรัฐธรรมนูญได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดิฉันอยากจะรู้แค่นี้เอง